พี่น้องสิมาเก็บกูดแบล็คเบอร์รี่จ้ะอันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะแบล็คเบอร์รี่จ้ะเอาไปใส่ยำปูเฮานะจ๊ะเนาะ เก็บไปเลยจ้ะหน่วยพันธุ์สุกเลยจ้ะมันสมดีนะจ๊ะเอาไปใส่ยำปูเฮา เอาไปกินส้มตำส้มเฮาเนาะจ้ะเนาะ เอาไปกินส้มนะจ๊ะ ยายคือบ่ได้เอาถุงมาพี่น้องจะใส่แขนเสียมันสิโอเคบ่พี่น้อง ใส่กระเป๋าเสียมันสิโอเคบ่พี่น้องยายคือบ่ได้เอา ถุงมาจ้ะ แตกใส่กระเป๋าเสียยายเถอะนะ กินไปน้ำเก็บไปน้ำจ้ะแบล็คเบอร์รี่จ้ะแบล็คเบอร์รี่ นะจ๊ะ เด้อพี่น้อง อันนี้สูงนะจ๊ะปีนกำแพงเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ ปีนกำแพงเก็บเอานะจ๊ะ ข้างล่างบ่กล้าเก็บจ้ะ ย่านหมาเหี่ยวใส่พี่น้อง ว่าให้ได้แก่จ้ะแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะแบล็คเบอร์รี่ เอาหน่วยแบบนี้มันจ้ะเสียไปใส่เอาไปกินส้มจ้ะ ไปกินส้มนะจ๊ะ เอาใส่กระเป๋าเสียเด้พี่น้อง แตกบ่น้อ กระเป๋าเสียก็มีโทรศัพท์พร้อมเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ออกก่อน เอาไปกินส้มจ้ะไปเฮ็ดพริกเกลือกินนะจ๊ะเนาะ จ้า จ้าเบิ่งไปนะจ๊ะเบิ่งไปแล้วยายหาเก็บก่อนนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดพริกเกลือกินส้มๆนะจ๊ะเพราะว่าหน่วยสุกมันหวานจ้ะ ยายมากินอย่างที่มันส้มๆจ้ะ เกาะนะจ๊ะ นี่อีกปลาหนึ่งจ้ะแบล็คเบอร์รี่ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะเนาะยังอ่อนอยู่ จ้าถ้าเอาไปกินส้มก็โอเคอยู่จ้ะ ถ้าว่าให้ทากินหน่วยสุกมันก็บ่ให้สุกหรอกจ้ะ มันบ่แดดเนาะจ้ะแดดบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ ยายไปกินส้มจ้ะยายไปกินส้ม นะจ๊ะเอาไปกินเปรี้ยวๆนะจ๊ะ พี่น้อง เบิ่งนกเป็ด ครอบครัวนี่จ้ะ แต่ว่าพันธุ์หยังบ่ฮู้นะจ๊ะเป็นนกอีหยังบ่ฮู้นะจ๊ะนก บ่ เคยมันก็บ่เชิงว่านกเป็ดนะจ๊ะเนาะ พากันกินแหน เป็นตาเอาไปให้อันปลาเฮาแท้เนาะจ้ะเนาะ แหนนะจ้ะ เป็นตาเอาไปให้อันปลาเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยก่อนนะจ้ะเนาะ จะเก็บอันแบล็คเบอร์รี่แล้วเฮาก็ออกมาย่าง ตัดถนนเส้นนี้ออกมานะจ๊ะ อันที่เป็นตึกสูงๆนั่นสนามคริกเก็ตเขาจ้ะ สนามคริกเก็ตนะจ๊ะ อยู่แถวๆบ้านยายแต๋มมีสนามฟุตบอลสองหม่องแล้วก็สนามคริกเก็ตจ้ะ จ้ะ ตึกสูงๆจ้ะ ที่เป็นเสาไฟนะจ๊ะพี่น้อง ที่เป็นเสาไฟนะจ๊ะ พี่น้อง ขากล้องยายแต๋มบ่ได้เรื่องเลยจ้ะ ยายแต๋มไม่ชอบจ้ะ ยายแต๋มบ่มักเลย ขากล้องยายแต๋มบ่มักเลยจ้ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะจ๊ะ ขากล้องยายแต๋มนะจ๊ะ โอ้ พี่น้อง บ้านหลังนี้เขาปลูกหญ้าไว้หลังคา ยายแต๋มบ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะ เขาปลูกหญ้าไว้หลังคาจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ปลูกหญ้าไว้หลังคา เฮ็ดดีแท้นะจ๊ะ เออ จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เพิ่นปลูกหญ้าไว้หลังคาบ้าน เราสิข้ามถนนรถมานะจ๊ะ พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ มันปลูกหญ้าไว้หลังคาจ้ะ เฮ็ดได้ดีนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ สนามคริกเก็ตจ้ะ นี่เพิ่นก็สิเป็นร้านขายพวกของใช้ของหยังนะจ๊ะเนาะ ยายแต๋มย่างเลาะมาทางนี้จ้ะ เพราะว่าแฟนยายแต๋มเฮ็ดงานอยู่ทางนี้จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ พี่น้อง มาจ้ะ สนามคริกเก็ตนะจ๊ะเนาะ ข้างในก็สิเป็นอัฒจันทร์จ้ะ ยายก็สิเป็นอัฒจันทร์ข้างในนะจ๊ะเนาะ สนามคริกเก็ตจ้ะ จ้ะ แฟนยายเฮ็ดอยู่ร้านนี่เด้อจ้ะ ว้าย มาเห่าดีแท้ละหมาบ้านเนี่ย นะจ้ะ อันนี้ ร้านนี้เด้อจ้ะ แฟนยายเฮ็ดงานอยู่ร้านนี้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง ยายแต๋มพ้อแมงกินูน พ้อแมงกินูนพี่น้อง เอ้ย ตายแล้ว มีแมงกินูนด้วย ยายแต๋มพ้อแมงกินูน เห็นบ่ แมงขนุนอังกฤษจ้ะ แมงกินูนอังกฤษ เอาไปหาใส่ละพี่น้อง ใส่สิได้มาพอขั่ว เอาไปจ้ะ บ๊ายบาย อันนี้แหละจ้ะ คือสนามคริกเก็ตเขานะจ๊ะ สนามคริกเก็ตจ้ะ พี่น้อง มื้อนี้มันมืดมันค่ำนะจ๊ะ มันแดดบ่ออกเลยจ้ะ ไว้มื้อรุ่นยายแต๋มสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ นี่คือสนามคริกเก็ตเขานะจ๊ะเนาะ หลอดไฟจ้ะ ตาใส่ไฟหลายเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ดูฟ้าแล้วจ้ะพี่น้อง เอาแค่นี้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่กดไลค์กดติดตามมาให้เป็นกำลังใจกันนะจ้า จ้า สวัสดีจ้า